อนงค์พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
ชื่อเอสครับคมกฤษตรีวิมลครับผู้กำกับหนังภาพยนตร์แล้วก็เป็นนักแสดงครับ <laughs> หนังเรื่องนี้ชื่อว่าอนงค์ครับ อนงค์เนี่ยเกี่ยวกับ ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง
ผมโจครับ โจเป็นคนที่ หลงไหลในการเล่นเกมครับ อยากจะแจ้งเกิดจากการเป็นนัก cast เกมระดับโลกครับ
จะมากอกกูจะมากอกกู
วันหนึ่งจับพลัดจับผลูได้มรดกเป็นบ้านโบราณสมัยรัชกาลที่หกเขาคิดว่าเขาจะขายบ้านหลังนี้แหละแล้วปรากฏว่าไปเจอผี
ทำไมมึงยืนหน้าสอดหลังกูอยู่วะเนี่ย
เขาก็เลยคิดว่าถ้าเรามีผี แล้วเราก็มีบ้านเราควรจะทำบ้านผีสิงเพื่อหาเงิน ระหว่างที่เขาทำบ้านผีสิงเนี่ยเขาก็เกิดไปหลงรักผีตนหนึ่งที่ชื่อว่าอนงค์
ซึ่งผีสวยมาก โบก็เลยรับเล่นเป็นสาวที่สวยที่สุดในเรื่องก็คืออนงค์
ความรักสองคนนี้ก็เกิดขึ้นระหว่างคนกับผี ซึ่งเหมือนความรักมันจะเป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องน่ะมันคือคนเนี่ยรู้สึกว่าผีน่ารักเขาใกล้ชิดกันเขารู้สึกว่าเขาถูกใจกัน รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแต่ว่าอุปสรรคก็คือเป็นคนกับผีบางอย่างที่มีคนเคยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ ไอ้นี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยากอะไรเงี้ยแบบ เราควรจะหันกลับมาวิเคราะห์กับไอ้คำคำนี้หน่อยว่าเป็นไปไม่ได้มันแปลว่าอะไร หนึ่งพฤษภาคมนี้อย่าลืมไปชมอนงค์ในโรงภาพยนตร์
หนังที่โบเล่นเป็นผีและจีเล่นเป็นคน
แฮ่ น่ากลัวไหมจ๊ะ?